เธอ
เนี่ยลูกนี้น่าจะอร่อย
เนี่ยมะม่วงค่ะ
อ่ะเนี่ยแหละ
เอามะม่วงไปกินน้ำปลาหวานก่อนค่อยไปเวียนเทียนนะคะ เดี๋ยวไหลใส่
เดี๋ยวยางใส่
นี
รถเอาพวงนั้นนะรถเนี่ย
่ ไปขึ้นไปเอามา
เนี่ยพวงเนี่ยเนี่ย น้ำปลาหวานใส่ฝนมันไม่ตกกับบ๊อบนะ
เฮ้ม่วงทุกคนมะม่วง
ไม่อยากเอาพวงเนี่ยรถ
เยอะลูกใหญ่มาก
อืม
เดี๋ยวใส่มะม่วงก่อนนะคะ
เดี๋ยวอะไรนะ
กินน้ำปลาหวานนะคะ ว้าวลงมาแล้ว
ว้าวขอยัง
ว้าว
ขอยัง
พอแล้วค่ะห้าลูกก็พอแล้วค่ะนู่นนู่นข้างบนก็มีด้วย
พอเหอะไปไหนอะรถมันไปไหนเหลือสองลูกเนี่ย
นี่นะคะ
ก็มันมีสองลูกเลยลูกเดียวสามลูกเลยเป็นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้นะ
กินมะม่วงก่อนนะคะหิวค่ะลองท้อง
เราดูดิหน้าไม่ค่อยได้หลังไม่ดี อ่ะ ดูเลย
โอ้ยมาชุดเดียว
เดี๋ยวแม่บอกเนี่ยพี่รถ
ลำบากเลยทีนี้
พี่พี่รถมะนาวให้เดี๋ยวมั่งเขาเดินอยู่หลังบ้านนะเขาบอกตากรถแล้วรถแล้วมันจะ ไม่ได้ขับใช่ไหม
มีแก้วมังกรด้วยนะคะ
แล้วดูดิป๊อปมันม่วงหนูแต่จะอยู่ได้ไหม
ทำไมลำบากไอ้ยน้ำมะขามฉันทำไมเป็นอย่างนั้นน้ำมะขามปากยักษ์ด้วยนะเนี่ย
แม่บอกว่าพ่อให้ไอ้กวาดออกมาเผาตรงกลางเนี่ยก็เผาดิ
ไม่ ดูมะขามปากยักษ์
แต่ไม่ตายหรอก
เด้อ